สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ คือหนองน้ำใกล้ๆบ้านนะคะ ทุกคน พอดีเราจะไปร้านขายผักนะคะ แล้วก็เลยแวะถ่ายหนองน้ำตรงนี้จุดนี้ให้ทุกคนดูนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ อากาศอึมครึมนะคะ คล้ายๆฝนจะตกนะคะทุกคน ตรงแอ่งน้ำตรงนี้หรือหนองน้ำตรงนี้นะคะ นกหงส์ตอนช่วงหน้าหิมะเนี่ย นกหงส์จะเยอะมากเลยนะคะ เป็นหลายพันตัวเป็นหมื่นเลยแหละ แต่ตอนนี้นะคะ อากาศจะเริ่มเข้าร้อนแล้ว นกหงส์หรือนกเป็ดน้ำก็จะบินกลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้นกหงส์ที่เหลือตรงนี้ก็ไม่กี่ตัวนะคะ เนื่องจากอาการเจ็บป่วยก็บินกลับไม่ได้ก็เลยอยู่ที่หนองน้ำในจุดนี้นะคะ นกเป็ดน้ำก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านนะคะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปร้านขายผักขาประจำเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงด้านโน้นให้ทุกคนดูนะคะว่าดอกอายาเมะเนี่ยจะบานหรือยังนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ ในจุดนี้นะคะมีชื่อดอกว่าอายาเมะนะคะ คือตอนนี้นะคะที่เราเห็นเขียวๆเต็มไปหมดนี่คะไม่ใช่หญ้านะคะ ทุกคนเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ว่าดอกมีชื่อเรียกดอกอายาเมะนี่คะก็จะมีสีม่วงมีหลากหลายสีเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะยังไม่บานนะคะในจุดนี้นะคะ นี่นะคะใช่หมดเลยนะคะ เขียวๆนั่นนะคะ ไม่ใช่หญ้านะคะ เป็นดอกไม้ทั้งนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่บานนะคะ ก็จะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเขาก็จะมีโคมไฟมาติดนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่กรงอยู่นะคะในจุดนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ทุกคนก็เดินออกกำลังกายได้เช้าๆนี่นะคะนี่ค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ไปถึงโน้นเลยนะคะ ทุกคนแต่เราก็คงไปไม่ถึงนะคะ เราก็จะถ่ายใกล้ๆแถบนี้แหละและเดี๋ยวเราจะไปร้านผักนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ 16 องศา 15 องศานะคะ ดอกอายาเมะเนี่ยจะ บาน เดือนหน้านะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แล้ว แต่ถ้าบานนะคะ จะมีหลาก หลายสีเลยนะคะ สวยงามสะพรั่งเลยนะคะ แล้วก็จุดโน้น นะคะเขาก็จะมี งาน เทศกาล ดอก อายาเมะนะคะกางเต็นท์ขายของ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เราเห็นตรงจุดขาวๆตรงนั้นนะคะ ตอนเช้าๆประมาณสัก7 โมงเนี่ย เขาก็จะมี มาสอนครูมาสอนเต้น ออกกำลังกายนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะ พาทุกคนไปซื้อผักบนเขาร้านขาประจำของเราเนี่ยนะคะ เราก็มาแวะ ตรงข้างทางนะคะ ในจุดนี้ก็ จะมาถ่ายหลายรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะส่วนด้านหน้าก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาออนเซ็นเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ แม่น้ำ ใสสะอาดมากเลยทุกคนเห็นไหม ก็จะมีน้ำ สะอาดบริสุทธิ์ที่ไหลมาจาก ยอดเขานะคะ บนเขานะคะ ชาวบ้านเขาก็ จะนำไปดื่มนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน ส่วนด้านหน้าตรงโน้นก็จะเป็นวัดนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายในวัด บ้านนอกญี่ปุ่นให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะนี่บริเวณวัดนะคะ ที่วัดญี่ปุ่นเนี่ยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิ โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนดู ต้นไม้แต่ละต้น ต้นสนนะคะ ต้นใหญ่ๆ นะ ก็ เงียบสงบนะคะ ที่วัดตรงนี้นะคะごめんなさいです。はい。วัดญี่ปุ่น จุดนี้ก็เป็นวัด บ้านนอกชนบทนะคะ เห็นไหมนะคะทุกคน สำหรับนี่ค่ะ มีบริเวณวัดนะคะ ก็ถอดรองเท้า ก่อนนะคะ เขาบอกขึ้นไปได้ เช้าๆนี้ก็ มาเขย่าระฆังสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ด้านในวัดนะคะ เงียบสงบมากเลยนะคะ สำหรับจุดนี้ เป็นอะไรศาลเจ้าหรือเปล่า เห็นเมื่อกี้คนดูแลเขาเอาน้ำไปถวายนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้มาถึงร้านขายผักขาประจำของเราแล้วนะคะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ ส่วนด้านหน้าของเราตรงนั้นก็จะขึ้นไปนะคะ ทางขึ้นก็จะเป็นออนเซ็นนะคะ ออนเซ็นทั้งนั้นเลยนะคะ มีเร็วกลาง หลายที่เลยนะคะ เอาละค่ะ เราจะเข้าไปดูว่า ตอนนี้ มีผักอะไรจะขึ้นบ้างไหมนะคะ เพิ่งจะร้อนขึ้นมานี่นะคะ มีผักอะไรขายไหม ช่วงเวลานี้ เดือนนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน ตามฤดูกาลนะคะของญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเฟเล้ง แล้วก็จะมีนี่แหละ หลักเกลียวหรือว่า ภาษาเหนือ หัวแซะภาษาคนดอยนะคะ โอ้โหบรอกโคลีเยอะเลยนะคะช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ บรอกโคลีจะออกงามมากเลยนะคะจัดไปเลย นะคะ180 เยน 80 ชอบมากเลยนะคะบรอกโคลี ก็จะมีนี่นะคะ อันนี้คือ ไม่ใช่ผักกาดนะคะมันเป็น ยอดหัวไชเท้านะคะทุกคน สามารถทานได้นะคะ แล้วก็ นี่คล้ายๆหัวไชเท้าแต่ไม่ใช่นะคะ เขาก็นำไปดองเนาะ นี่ ก็ช่วงนี้ก็จะมีพวกผักป่า เยอะแยะเลยนะคะ ผัดนี้ก็จัดไปนะคะ เอาไปผัดใส่กุ้งนะคะ ผัก กวางตุ้งฮ่องเต้เหรอ ภาษาไทยอะนะคะ คน ก็มีสลัด ตามฤดูกาลนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อากาศเพิ่งจะเริ่มร้อนนะคะ ผัก ยังไม่ออกนะคะ ผักที่แบบ อากาศร้อนๆแบบเป็นพวกถั่วมะเขืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ออกนะคะ ก็จะออกส่วนใหญ่ก็จะมีพวกกะหล่ำปี นะคะ บรอกโคลีหัวไชเท้านะคะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็นี่กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็จะมีพวกปวยเล้ง กาดนะคะ ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ
どうも。
อ๋อお母さんありがとうございます。
他にね。
<laughs> そうです。あ、これは何？ふき？
ふき。
ふき。อันเนี้ย ที่ดอกที่เรา ไปเก็บในป่านะคะ ที่ดอกเหลืองๆอ่ะนะคะ
中に入れんの？
今ビデオ撮るです。
ああ、ふきをね。
อันนี้เป็นต้นคุกิ จะมี กลิ่นหอมมากนะคะทุกคน ขี้เกียจเอาไปปอกก็ไม่ซื้อละ ได้ บรอกโคลี2หัวนะคะ แล้วก็ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ทุกคนจะเอาไปผัดนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราพาทุกคนไปซื้อผักบนเขาลงมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวอำเภออาคาโนะชินะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เขามีตลาดสดนะคะ ว่าวันนี้ตลาดสดนะคะ ก็จะมีของผักอะไร ที่ จะ นำมาขายหรือเปล่า หรือว่าจะมีแต่ก้าผักหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราตามเรามาดูเลยนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็ร้านขาประจำนะคะ ที่เขาไปเก็บผักป่ามานำมาขายนะคะ ทุกคน นี่แหละ ก็จะมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ในกลางป่านะคะเขาบอกว่าพูดภาษาญี่ปุ่นสิพูดภาษาญี่ปุ่นสิ
日本語で喋れ。日本語で喋れ。ありがとね。
<laughs> นี่นะคะ หน่อไม้เล็กๆนี่นะคะ
こし油。
โคชิอาบุระ
一番美味しい。ご飯の。
もう飲みたじゃないか。
いや、葉っぱが美味しい。葉っぱ食うんぞ、あれ。
อ๋อ นี่เขาบอกว่าผักชนิดเนี้ยโคชิอาบุระแล้วมันแก่แล้วบอกเขา
だけよ。
เขาบอกว่าแก่ที่ไหนเนี่ยไอ้กินผักใบมันน่ะอร่อยเขาว่าอย่างนั้นน่ะこっちは名前なんですか
葉っぱが美味しい。あれ、母ちゃん。何やってるよ、冷凍庫で。
นี่ก็เป็นกระเทียมป่านะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม
朝月。
อา
エシャレット。
ซาสกิ
エシャレット。
ภาษาญี่ปุ่นอาซาสกิこれは名前なんですかこれ
お水。
โอมิสึ
うん。
อ๋อนี่มีผักชื่อโอมิสึเราเคยกินแล้วนะคะ ทุกคนคือ
美味しい。お水が一番うまいんだよ。
รสชาติแบบ ไม่มีรสชาติเลยอ่ะจืดมากนะ
お水美味しいんですよ。
จืด มากอะไรทาเกโนโกะはどこ取ってますか
カモさん。
อ๋อฮะ山じゃないでしょ
山のタケノコが出る。
ถามเขาบอกว่าไปเก็บมาจากไหนเนี่ยหน่อไม้
イノシシが食う。
ฮะ
イノシシが食べる。ウリボが、ウリボが。
อ๋อเขา อินุ
イノシシ
อ๋ออินุซูชิเขาบอกว่าหมูป่าชอบกินมากเลยหน่อไม้นี้เขาบอก
が食べる。うん。競争してるんですよ。
อิโนซูชิ
イノシシ。
อิโนซูชิでしょ
おい、タケノコ美味しいよ。
มาด้านนี้บ้างนะทุกคนด้านนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมๆนะคะช่วงนี้ก็จะมีแต่ก้าผักนั่นแหละส่วนใหญ่นะคะอ๋อยายคนนี้มีมะเขือเทศนะคะวันนี้โอ้トマト美味しそうですね。あお母さんすごいトマト美味しそう。高いですか
高いですよ。はい。
อ๋อเขาบอกว่าขายแพงนะอ๋อすごいねสำหรับตรงนี้นะคะก้าผักเหมือนเดิมตอนนี้ยังไม่มีผักอะไรขายนะคะ
これこれこれ、つけて食べる。
อ๋อนี่แตงโมเล็กนะคะเขาเอาไปดองนะคะโอ้ที่ประเทศไทยเยอะแยะไปหมดอันนี้เขาก็มีนำมาขายกินได้หมดนะคะทุกคนก็จะมีก้ามันเทศมันหวานญี่ปุ่นนะคะทุกคนนะคะ
ちゃんと映る。ちゃんと送信するね。
เราลองมาด้านนี้มากนะคะจะมีก้าผักเหมือนเดิมไหมยังมีผักอะไรนำมาขายบ้างหรือเปล่านะคะมีทุกอาทิตย์ตอนนี้กันนะก็มีก้าผักเหมือนเดิมนะคะทุกคนโอ้ยได้มาสื่อมีแต่คนรู้จักค่ะทุกคน <laughs> มีแต่ก้าผักเหมือนเดิมนะคะ โอ้กระเทียมออกแล้วเนี่ย โอ้กระเทียมออกแล้วกระเทียมอ่อนเอาไปดอง นี่โกอิกุระเดสกะ
ニンニク1000円。
โอ้ตั้ง1,000 เยนน่ะทุกคน
あ、300円300円。
โอ้ เนี่ยกระเทียมอ่อนทุกคนต้องเอาไปดองนะคะทุกคนแต่แพงมากนะคะตั้ง1,000 เยนน่ะ ว้าว โอ้โหหอมมากหอมกระเทียม เอาไปผัดก็ยังอร่อยเลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นร้านขาประจำของเรานะคะร้าน ปลาสดนะคะ นี่มีปลาไข่ขายด้วย อาชิชโมนะค่ะอิกุระเดสกาโอกาซัง
600円。
ว้าวไม่แพงนะคะทุกคนไข่เบ้งเบ้งเลยนะคะทุกคน ตัวใหญ่มากเลย600 เยนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอา2 แพ็คเลย นะคะทุกคน
2つまで。
はい、ありがとう。後でね。
はい、ありがとう。
โอ้นี่ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคนเราซื้อปลาไข่ไปละ2 แพ็คนะคะ อันนี้ปลาฮอกเกะ ปลาฮอกเกะฮอกเกะอิกุระเดสกะ ฮะ
1000円。
1000 เยนตัวละ1,000 เยนนะคะปลาฮอกเกะ นะคะซาบะซาบะว่านอร์เวย์ออนไลน์
ノルウェー。
มาจาก นอร์เวย์นะคะทุกคนไอปลาซาบะ คงจะมันน่าดูนะคะทางโน้นหนาวมาก จะอร่อย โอ้ยปลาทูตัวใหญ่มากทุกคนเห็นปะ ปลาทูตัวใหญ่มากเลยอาชิวาอิกุระเดสกะ
1000円。
1000 เยนโอ้ยตัวใหญ่น่าจะไปทำเป็นปลาทูเค็มเนาะ ว้าว ตัวใหญ่มากวันนี้มีปลาเยอะมากเลยทุกคน ว้าว นี่ก็คือแซลมอน แซลมอนเค็มこれแซลมอนどこですか父ちゃんこっちแซลมอน
鮭。
เออซาเกะ ซาเกะ
チリ産。
อ๋อมาจากซิลีนะคะทุกคน ซิลีนี่เนื้อจะออกสีこっちと同じ色
一緒。
一緒ねจะออกสีส้มๆนะจ๊ะมาจากซิลีนะคะ明太子いくらですか
1500円。
ว้าว1500 เยน โอ้โอซิโซไข่ปลาดองนะคะทุกคนเมนไตโกะ สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านผลไม้เหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่ส้มน่ากินมากเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ แอปเปิลก็น่ากินนะคะ แอปเปิลน่ากินมาก
これも結構粗めかね。
นะคะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็น
これもいいし、これいいね。
สตรอเบอรี่นะคะ500 เยนนะคะทุกคน
これと、それ下ね。はいよ。
โอ้ยน่ากินเมลอนก็ออกแล้ว
はいよ。ありがとうございます。はいよ。はい、お父様。
เมลอนก็น่ากิน ผลไม้เริ่มออกแล้วนะคะทุกคน
ありがとうございます。いいよ。いいよ。はい。
อันนี้ร้านขายปลาดองนะคะทุกคนเขาเรียกว่า เมนไตโกะですねこっちね
そう、明太。
อ๋อเมนไตโกะโอ้น่ากินมากทุกคน
たらこもあるから、明太子。
ก็เรียกว่าซิสโกะพอแหละ
そう、筋子。
ซิสโกะนะ ก็มีแซลมอน เค็มนะคะทุกคน แต่เราจะซื้อนี่ ไข่ปลานี่นะทุกคนไข่ปลา น่ากินมากเลยนะคะทุกคนเห็นไหมซิสโกะนะすごい美味しそうですねน่ากินมากทุกคนโอ้ย美味しそうโอ้ยว้าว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 美味しそう
どこまで発信？
น่ากินมากทุกคนน่ากินมากเลยเอาไปทำโอรินิงินะคะหรือไปทำข้าวปั้นนะคะ นะคะทุกคน
おにぎり。